Hello สวัสดีครับ มารู้จักบริษัท Nokia กันหน่อยนะครับ Nokia นะครับเป็นบริษัทโทรคมนาคมรายใหญ่นะครับของโลกนะครับมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองเอสโปนะครับประเทศฟินแลนด์นะครับปัจจุบันนะครับเป็นผู้ผลิตโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกนะครับโดยมี ประวัติย้อนกลับไปกว่า 150 ปีนะครับเริ่มจากการเป็นบริษัทผลิตกระดาษนะครับพัฒนาเป็นเครื่องอุปโภคนะครับบริโภคนะครับ และอุตสาหกรรมโทรคมนาคมนะครับ Nokia มีส่วนสำคัญมากนะครับต่อเศรษฐกิจของฟินแลนด์นะครับโดยมีส่วนถึงราว1ใน3นะครับของ Market นะครับ Capitalization นะครับ ของตลาดหลักทรัพย์เฮลซิงกินะครับ นี่ก็คือประวัติของบริษัท Nokia นะครับและกลับมาเจอกับผมได้ใหม่ในโอกาสข้างหน้านะผมก็ขอลาไปก่อนนะครับก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ